เดี๋ยววันนี้เรามารีวิว Cafe Artemis ในฐานะที่เราเป็นนักออกแบบ มาถ่ายทอดแนวคิดของการออกแบบ ผ่านประสบการณ์ตัวเองในฐานะที่เราเป็นลูกค้าที่ไปนั่งชิมมาในวันนั้นนะคะ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับร้านนี้นะ เป็นลูกค้าเฉยๆ ที่เห็นก็คือเป็นโลโก้ดวงจันทร์ที่มี texture พื้นผิวเงาวาว สีฟ้าก็คือสื่อถึงน้ำที่เป็นส่วนประกอบของพระจันทร์ แล้วก็มีตู้ใส่ขนม มีเมนู signature ที่ชื่อว่าอาร์ทิมิสเทพีแห่งดวงจันทร์ สายน้ำและป่าไม้ เป็นส่วนผสมของมัทฉะ เลมอน น้ำผึ้ง และโซดาค่ะ ดูสดชื่น ตัดสีด้วยดอกบานชื่นสีแดง เครื่องดื่มก็มาในลักษณะที่แยกชั้น ซึ่งดูดีมาก แล้วก็ภาชนะก็เป็นลักษณะทรงกลมโค้งมน เพื่อสื่อว่าดวงจันทร์เนี่ยมีความอ่อนช้อย เหมือนเทพแห่งดวงจันทร์ที่เป็นผู้หญิง ขนมที่สั่งมาเป็นเค้กมะพร้าวค่ะ แล้วก็ของน้องนี่คือเป็นเครื่องดื่มที่ชื่อว่า The Sun The Moon กับ The Sun มาอยู่คู่กันค่ะ เราพยายามโชว์ให้เห็นว่าการตกแต่งของเขาเนี่ยใช้สีประดับประดา แล้วก็ทุกอย่างนั้นได้ออกแบบไว้อย่างดี มาที่ตัวเค้กอะค่ะ จะเป็นเค้ก layer เค้กของลักษณะเป็น sponge cake แล้วก็ข้างบนเป็นครีมของเนื้อมะพร้าว ซึ่งนุ่มฟูแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ดูเบา ที่สำคัญคือกลิ่นหอมของมะพร้าวอ่ะก็ลอยขึ้นมาเตะจมูกค่ะ มาดูที่ detail ของเครื่องดื่มค่ะ เวลาที่จะกินเนี่ยก็ต้องคนให้มันเข้ากันนิดนึง เพื่อให้เครื่องดื่มมันผสมกัน แล้วก็ดูดก็จะได้สัมผัสของความสดชื่นของมัทฉะ แล้วก็เลมอนโซดา มาที่ตัวโลโก้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ทุกอย่างเนี่ยจะถูกออกแบบเป็นรูปทรงกลมเหมือนดวงจันทร์ มาดูที่สวนภายนอกค่ะ แม้กระทั่งกระบะปลูกหรือทางเดิน หรือสระน้ำเนี่ยก็เป็นรูปทรงกลมเหมือนกัน เพราะเขามีคอนเซปต์ก็คืออาร์ทิมิสเทพีแห่งดวงจันทร์ แล้วก็กระต่ายสองตัวเนี่ยก็เป็นรูปปั้นที่ประดับในสวน รวมถึงวัสดุ texture หรือพื้นผิวต่างๆเนี่ยจะมีลักษณะความเป็นธรรมชาติ โทนสีเทาดำแล้วก็สีขาว ต้นไม้ก็จะมีความพลิ้วไหวที่สื่อถึงความเป็นผู้หญิง ความเป็น feminine และสร้างบรรยากาศด้วยเครื่องพ่นหมอก เครื่องพ่นไอน้ำบริเวณน้ำตก ทุกอย่างก็คือเหมือนให้เดินอยู่ในความสงบท่ามกลางธรรมชาติที่ดูอบอุ่นค่ะ ที่เห็นเนี่ยสร้างบรรยากาศของความเป็นคาเฟ่อาร์ทิมิสได้ดีเลย ทุกอย่างคือสอดคล้องตอบรับกันหมด กระต่ายสองตัวเนี่ยก็สื่อถึงความเป็นกระต่ายที่อยู่บนดวงจันทร์ที่เวลาเรามองไป มาด้านการตกแต่งภายใน ด้านบนจะ paint เป็นรูปพระจันทร์ ซึ่งเหมือนกับว่าเราอยู่ในบ้านแล้วมองขึ้นไปเห็นดวงจันทร์ขนาดใหญ่ มีโคมไฟที่สื่อถึงความเป็นดวงจันทร์อีกค่ะ แล้วก็ตัวอาร์ทิมิสอักษรสีน้ำเงินเนี่ยสื่อถึงความเป็นน้ำ